สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เราจะพาสัตว์ทั้งหลายนะคะ มาเดินตามรางนี่รางเหล็กตรงนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะคะ พี่วัวของเราเจ้าเดิมเลยอ่ะพี่วัวของเราค่อนข้างเดินเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนนำขบวนไปเลย นี่เริ่มไปเลย ได้ไหมเนี่ยเดินได้ไหมเนี่ย ต่อมาเป็นควายสีส้มนะคะ เราจะพยายามไล่สัตว์ที่เดินเร็วๆไปก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องชนกันอ่าเว้นระยะทางเนี่ยนะ social distancing อ้าวกลายเป็นน้องวัว น้องควายแซงแล้วไปเลยอ้าวงั้น ต่อมาด้วยควายสีชมพูนะคะ ไปเลย โอ้โห ดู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 ควายตัวแรกมาถึงนี่แล้ว ติดที่พี่วัวนี่เอง ดูดูดูเอาใหม่นะดูใหม่ไล่ไล่กันใหม่ นี่นะคะ ต่อด้วยสิงโตของเรานั่นเองนะ สิงโตของเราจะเดินช้าหน่อยนะคะ เจ้าป่าของเรา เพราะมัวแต่คำรามอยู่นี่เอง นี่ นี่สิงโตของเรา น่าจะเดินพอๆกับพี่วัวนะ นี่ วันนี้พี่วัวเป็นอะไรทำไมเดินช้าจัง และสุดท้ายนะ พี่ช้างของเรานั่นเอง นี่ให้ช้างเดินหน่อยไหนดูสิ เจ้าป่ากับช้าง อ้าวช้างเร็วกว่าเลยเนี่ย โอ้ ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อว่าช้างกำลัง ไล่ตามเจ้าป่าอยู่ นี่นี่แต่เดินคู่มาด้วยกันได้เลยเนี่ย ไหน อ่าเดินไปนิดนึงนิดนึงจะถึงแล้วจะสุดทางแล้ว อีกนิดเดียว โอ้โห เจ้าป่าเราใจเย็นมาก ยังไงวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย